สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะเพื่อนๆคนไทยที่อยู่ในสวีเดน แล้วก็เพื่อนๆคนไทยที่คิดจะย้ายมาอยู่สวีเดนนะคะ อ่า วันนี้มีข่าวด่วนมาบอกนะคะสำหรับเด็กวัย สิบสาม ปีขึ้นไป และผู้ใหญ่ที่มีลูกหลานวัย สิบสาม ปี หรือเกือบจะ สิบสาม ปีนะคะ สิบสาม ปีขึ้นไปหรือเกือบจะ สิบสาม ปี เป็นสิ่งที่ Magrood อ่านแล้วแบบงงมาก บอกว่านี่หรือคือประเทศสวีเดนนะคะ ปกติ Magrood จะชื่นชมระบบการบริหารจัดการของสวีเดนนะคะ แต่พอมาเจออันนี้แล้วแบบงงๆนะคะอ่าเป็นเรื่องการติดต่อกับสถานพยาบาลนะคะ ใครที่รู้จักคนที่มีลูกมีหลานวัยเกือบ สิบสาม ปีหรือ สิบสาม ปีขึ้นไปแชร์ไปได้ประโยชน์นะคะ แล้วก็คนที่สนใจเรื่องภาษาสวีเดนสังคมสวีเดนก็แชร์ไปได้ประโยชน์ค่ะ ตืดขออนุญาตแชร์ไปนิดนึงนะคะ ตืดตืด โอเค น่าจะเพียงพอแล้วนะคะ มาดูกันค่ะ มาดูกันค่ะ อันนี้นะคะคือว่าเมื่อไม่นานมานี้เนี่ย Magrood ก็ได้ได้รับข้อความจากทางไหนจำไม่ได้นะคะ ว่าเธอต้องเข้าไปล็อกอินอีกไม่นาน เธอจะล็อกอินเข้าดูรายละเอียดเรื่องการรักษาพยาบาลของลูกเธอไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าเด็ก สิบสาม ปีขึ้นไป เด็ก สิบสาม ปีขึ้นไปเนี่ยนะคะ เขาจะล็อกอินเข้าเว็บไซต์ หนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ด ซึ่งจะคล้ายๆสายด่วนสุขภาพเป็นเว็บไซต์ที่ใช้ในการติดต่อ เกี่ยวกับสถานพยาบาลนะคะ หนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ด ดอท เอส อี นะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ พ่อแม่สามารถล็อกอินเข้าทำธุระต่างๆให้ลูกได้ นะคะ จองเวลาหมออ่านประวัติไข้อ่านทุกอย่างเกี่ยวกับลูกได้ แล้วสามารถที่จะไปทำการแทนลูกได้ทั้งพ่อและแม่ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ด้วยกัน แต่ถ้ามีอำนาจปกครองบุตรร่วมกัน ทั้งสองคนเนี่ยนะคะ ที่มีอำนาจปกครองบุตรเนี่ยนะคะ สามารถที่จะล็อกอินเข้าไปจัดการให้ลูกได้ แต่พอลูกอายุ สิบสาม ปุ๊บ พ่อแม่หมดสิทธิ์นะคะ เข้าไปไม่ได้เลย การติดต่อทุกอย่างที่พ่อแม่เคยทำให้ลูกเนี่ย ลูกจะต้องทำเอง ซึ่งสำหรับเด็กทั่วๆไปเนี่ย ที่ไม่ค่อยป่วยบ่อย ที่ไม่ต้องใช้ยา ก็ไม่มีปัญหาอะไรเนาะ นานๆป่วยที นะคะ เด็กอาจจะล็อกอินเข้าเอง พ่อแม่ช่วยเด็กล็อกอิน คือให้เด็กล็อกอินเข้าเอง แต่มีพ่อแม่นั่งอยู่ข้างๆช่วยเหลือได้นะคะ แต่สำหรับครอบครัวที่มีเด็กพิเศษเนี่ย คืออันนี้มันเป็นอะไรที่แบบ แค่จะจะแบบว่า อ่า เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ขอใบสั่งยาใบใหม่อย่างเงี้ย พ่อแม่ก็ต้องตั้งสติมากนะคะ ตั้งสติมากในการที่จะไม่ลืมสั่งยานะคะ เพราะบางทีใช้เวลา สิบ วันกว่าจะได้ยา พอถ้าสมมติว่า อ่า ไม่ได้ยาอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้ส่งผลกระทบเยอะแยะมากมาย เนาะ มาดูกันค่ะว่าเว็บไซต์ ของ หนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ด เขาเขียนว่าอย่างไรนะคะ ตัวหนังสือเล็กไม่ต้องสนใจ เดี๋ยว Magrood ย่อให้นะคะ เขาบอกว่า อ่าเมื่ออายุเมื่ออายุ สิบสาม ปีแล้วนะเขาบอกว่าอย่างนี้ตืดตืดตืด Logga in på elva sjuttiosju för de som är tretton till sjutton år สำหรับผู้ที่อายุ สิบสามถึงสิบเจ็ด ปีเนี่ยนะคะ สามารถล็อกอินเข้าเว็บไซต์ หนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ด ดอท เอส อี ได้นะคะ แล้วเขาก็บอกว่าบริการของเขาเนี่ยเราสามารถทำอะไรได้บ้างนะคะ สามารถที่จะติดต่อกับ Kontakta ungdomsmottagning Kontakta ungdomsmottagning Kontakta แปลว่าติดต่อ ติดต่อกับคลินิก คลินิกเยาวชน ก็คือปรึกษาเรื่องปรึกษาเรื่องถุงยางอนามัย ปรึกษาเรื่องการคุมกำเนิด ปรึกษาเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับวัยรุ่นเนี่ยได้นะคะ boka en tid เด็กอายุ สิบสาม สามารถที่จะจองเวลา book เวลาไปหาหมอได้เองนะคะ ตามเว็บไซต์ตามข้อมูลของเขานะ นอกจากนี้เด็กเนี่ยนะคะสามารถ be om nytt recept สามารถที่จะขอ ขอใบสั่งยาใบใหม่ได้นะคะ ขอให้หมอสั่งยาเพิ่มให้ได้นะคะ Beställa ett klamydia test นะคะ นอกจากนี้เด็กอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป สามารถที่จะสั่งชุดตรวจโรคคลามิเดียได้ด้วยนะคะ จัดการเอง ซึ่งพออ่านตรงนี้ Magrood พอจะเข้าใจนะว่าทำไมเขาถึงให้เด็ก สิบสาม จัดการเองแล้วไม่ให้พ่อแม่ยุ่งนะคะ คือไม่ใช่ให้พ่อแม่ยุ่งได้นั่งอยู่ข้างๆ แต่พ่อแม่ไม่สามารถล็อกอินได้นะคะ เพราะเขาต้องการรักษาสิทธิความเป็นส่วนตัวของเด็ก อันนี้เราเข้าใจ แต่มันจะเวอร์วังอลังการเป็นนิดนึงนะคะ อันนี้ไม่เห็นด้วย Magrood ไม่เห็นด้วยนะ โอเค เขาบอกว่า Dina föräldrar eller vårdnadshavare kan läsa din journal och se dina andra vårdärenden tills du fyller tretton พ่อแม่หรือผู้มีอำนาจปกครองบุตรหรือผู้ปกครองเนี่ยนะ สามารถที่จะอ่านประวัติไข้ของของเด็ก แล้วก็เรื่องการติดต่อกับหน่วยงานสถานพยาบาลต่างๆเนี่ยนะคะ ได้จนถึงอายุครบ สิบสาม ปี När du har fyllt tretton är det bara du som har rätt att logga in. เมื่อคุณอายุ สิบสาม ปีแล้ว อายุครบ สิบสาม ปีแล้วเนี่ยนะคะ มีแค่คุณเท่านั้น bara du som har rätt att logga in มีแค่คุณเท่านั้นที่สามารถที่จะล็อกอินเข้าไปในเว็บไซต์ หนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ด ได้นะคะ แล้วเขาก็บอกว่า du behöver logga in själv อึบอึบ Du behöver logga in själv med BankID eller Freja I D Plus när du har fyllt tretton. เมื่ออายุครบ สิบสาม ปีแล้วเนี่ยนะคะ คุณจำเป็นที่จะต้องล็อกอินเข้าไปเอง โดยใช้ Bank ไอ ดี เพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่คนไหนที่ลูกใกล้จะครบ สิบสาม แล้วยังไม่ได้ทำ Bank ไอ ดี นะคะ ต้องไปทำละ เพราะว่าพอลูกครบ สิบสาม ลูกต้องล็อกอินเข้า หนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ด เพื่อจองเวลาหาหมอเองนะคะ เขาต้องมีล็อกอินของเขาเอง โอเคนะ Be gärna en vuxen om hjälp om du vill det, men det är du själv som ska logga in. ถ้าหนูต้องการนะลูก อันนี้เขาบอกนะ เขาไม่ได้บอกลูกนะคะ ถ้าหนูต้องการหนูสามารถขอให้ผู้ใหญ่ช่วยได้ แต่ว่าหนูจะต้องเป็นคนล็อกอินเข้าเอง ช่วยนั่งข้างๆนะคะ ผู้ปกครองอย่าไปยุ่งกับเขาเกินเกินไปนะคะ ต่อไปเขาถามว่า Vad kan jag göra när jag loggat in เวลาที่ล็อกอินเข้าไปแล้วเนี่ยทำอะไรได้บ้างนะ เขาบอกว่า Uh, vad du kan göra beror på var i landet du bor och vilken mottagning det gäller นะคะ สิ่งที่หนูสามารถทำได้หรือไม่ได้เนี่ยนะคะ เวลาที่ล็อกอินเข้าไปแล้วเนี่ย มันขึ้นอยู่กับว่าหนูอยู่ที่ส่วนไหนของประเทศนะคะ แล้วมันขึ้นอยู่กับว่าสถานพยาบาลนั้นเป็นสถานพยาบาลประเภทไหนอะไรนะคะ เป็นคลินิกแบบไหน Det beror också på hur gammal du är นอกจากนี้มันยังขึ้นอยู่กับว่าหนูอายุเท่าไหร่ด้วยนะคะ Du som fyllt tretton kan använda de flesta e-tjänsterna på elva sjuttiosju punkt se för att kontakta vården på ett säkert sätt สำหรับคนที่อายุครบ สิบสาม ปีแล้วเนี่ยนะคะฝึกการฟังเนาะนะคะสำหรับคนที่อายุครบ สิบสาม ปีแล้วเนี่ยนะคะ สามารถใช้บริการส่วนใหญ่ในบริการทางออนไลน์ของ หนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ด ดอท เอส อี ได้ในการที่จะติดต่อกับสถานพยาบาลนะคะ ด้วยวิธีที่ปลอดภัย ปลอดภัยมากเลยค่ะ ผู้ปกครองเข้าไปดูไม่ได้นะคะ อันนี้พูดประชดนะคะ พูดประชดค่ะ โอเค นานๆจะเห็น Magrood ประชดทีนะ โอเค ต่อไปนะคะ เขาบอกว่า เขาบอกเด็กอีกครั้งหนึ่ง Du kan boka, omboka och avboka tider นะ อ่ะ เดี๋ยวเขียนอีก เขาบอกว่า boka แปลว่า book เวลาหรือจองเวลา นะคะ boka omboka แปลว่า จองเวลาใหม่เปลี่ยนเวลา นะคะ avboka แปลว่ายกเลิกเวลา tider นะ มาจากคำว่า boka om แปลว่าอีก omboka ก็คือ book ใหม่อีก av avboka แปลว่ายกเลิก ยกเลิกเวลาที่จองไว้แล้วนะคะ ต่อไปนอกจากนี้เขาบอกว่าเด็กสามารถทำอะไรได้ Du kan få råd eller be vården kontakta dig นะคะ คุณสามารถที่จะขอคำแนะนำปรึกษาหรือว่าขอให้ทางเจ้าหน้าที่สถานพยาบาลติดต่อคุณได้ อันนี้สำหรับเด็กนะ นอกจากนี้แล้ว Du kan begära intyg ขออภัยตัวใหญ่ตัวเล็กนะคะ ขึ้นต้นประโยคเป็นตัวใหญ่แต่บางที Magrood ไม่ได้เขียนตัวใหญ่ Du kan begära intyg นอกจากนี้นะลูก หนูยังสามารถที่จะขอใบรับรองต่างๆได้นะคะ ใบรับรองแพทย์หรือใบรับรองอะไรที่หนูจำเป็นต้องใช้ ยกตัวอย่างเช่น เด็กที่เป็นสมาธิสั้นนะคะ A D H D อย่างเงี้ย เวลาที่เขาไปที่สวนสนุกเช่น Gröna Lund อย่างนี้นะคะ เขาสามารถที่จะให้ผู้ติดตามไปด้วยหนึ่งคนเข้าฟรีนะคะ แล้วก็เด็กที่เป็นสมาธิสั้นเนี่ย เขาสามารถที่จะเข้าคิวพิเศษได้ คิวสำหรับเด็กสมาธิสั้น คือเขาอดรนทนไม่ได้ รอคิวนานๆไม่ไหว เขาก็จะมีคิวพิเศษ กรณีที่เด็กต้องการอย่างนี้เขาสามารถขอใบรับรองแพทย์ไปเพื่อยืนยันได้นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ Magrood นึกออกนะ ว่าเด็กจะเอาใบรับรองไปทำอะไร เด็ก สิบสาม ปีจะเอาไปทำอะไรนะ ต่อไป นอกจากนี้เขาบอกว่า Du kan skicka önskemål om att förnya Förny förnya recept på นอกจากนี้เรายังสามารถขอใบสั่งยาเพิ่มนะคะ เขาบอกว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Du kan skicka önskemål om att förnya recept på läkemedel som du har fått recept på tidigare หมายความว่าสามารถส่งคำขอไปได้นะคะ ว่าให้หมอเขียนใบสั่งยาใหม่ให้หน่อย แต่ได้เฉพาะกรณีที่เป็นยาที่หมอเคยเขียนใบสั่งยาให้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ คือ förnya ก็คือขอใหม่นะคะ โอเคนะต้องเป็นยาที่เขาสั่งให้แล้ว อ่า ต่อไปมีบริการบางอย่างที่เราไม่สามารถใช้งานได้นะคะ โอ้โมน้องแอมมาค่ะ ขอบคุณมากค่ะ อันนี้อาจมีอารมณ์นิดนึงนะคะ วันนี้เพราะว่าเด็ก สิบสาม ปี มันจะมีช่วงหนึ่งไหนๆน้องแอมมาแล้ว อันนี้คุณพ่อคุณแม่มีอาการของขึ้นนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่า mellan tretton till femton år kan varken du eller dina vårdnadshavare läsa journalen ระหว่างอายุ สิบสามถึงสิบห้า ปีนะคะ ตัวหนูเองแล้วก็ผู้ปกครองของหนูเนี่ย ไม่มีใครสามารถที่จะอ่านประวัติไข้ได้ แสดงว่าเด็กอายุ สิบสามถึงสิบห้า ห้ามป่วยห้ามตาย ใช่ไหมคะ ห้ามป่วยห้ามตาย ตลกมาก เป็นระบบที่ตลกมากนะคะ ไม่รู้ใครคิดนะคะ โอเค แต่มันมีทางออก เดี๋ยวไปดูทางออก อ้าโอ้ น้องแอมบอกเข้าใจปีที่แล้วหนูก็ขึ้นนะคะ พอเพิ่งเพิ่งถึงคิว Magrood คิว Magrood เพิ่งเพิ่งจะครบ สิบสาม ปีนะคะ โอเค อันนี้เขาบอกว่า อันนี้คือแบบว่าต้องใส่สีแดงเลยค่ะ ใส่ไม่ได้ มันบังนะคะ เด็กนะคะ ระหว่างอายุ สิบสามถึงสิบห้า ปีเนี่ย varken eller อันนี้เป็นคำปฏิเสธ คือว่า varken eller จดไว้เลย อันนี้จะได้ใช้ varken eller แปลว่าไม่ว่าคุณหรือผู้ปกครองของคุณเนี่ยนะ ไม่มีใครสักคนที่สามารถอ่านประวัติไข้ได้ ประเทศนี้วัย สิบสามถึงสิบห้า ไม่เจ็บไม่ป่วยนะคะ อย่าเจ็บอย่าป่วยนะคะ เพราะว่าไม่มีใครสามารถอ่านประวัติไข้ได้ โอเค ถ้าจะป่วยให้ป่วยก่อน หรือป่วยหลังนะคะ โอเค อันนี้ อันนี้ประชดประชัน มาดูค่ะ เขาบอกว่า Det finns e-tjänster med åldersgräns นะคะ มันมีบริการอิเล็กทรอนิกส์ที่เขามีการจำกัดอายุไว้นะ Det finns två e-tjänster som du inte kan komma åt innan du fyllt sexton eller arton år. Det är journalen och läkemedelskollen. มันมีอยู่บริการอยู่สองอย่างที่คุณไม่สามารถเข้าถึงได้ ไม่สามารถเข้าไปดูได้ก่อนที่จะอายุครบ สิบแปด หรือ สิบหก ปีนะคะ ก็คือบันทึกประวัติไข้ แล้วก็เรื่องอ่าข้อมูลเกี่ยวกับยานะคะ โอเค โอเค อึ้งตะลึง ตะลึงตึงตึงนะคะ เสร็จแล้วเขาบอกว่า journalen journalen คือบันทึกประวัติไข้นะ Från den dag du fyller sexton år kan du logga in själv på elva sjuttiosju punkt se och läsa din journal นะคะ เรื่องประวัติไข้บันทึกประวัติไข้นะ นับตั้งแต่วันที่คุณอายุ สิบหก ปีเนี่ยนะ คุณสามารถที่จะล็อกอินเข้าไปเองได้นะคะ แล้วก็ไปอ่านบันทึกประวัติไข้ของตัวเองได้ที่ หนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ด ก่อนหน้านั้นหนูก็จะไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรนะคะ พ่อแม่หนูก็จะไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรนะ ต่อไป Fram till den dag du fyller tretton år kan dina vårdnadshavare logga in som sig själva och läsa din journal นะคะ ตั้งแต่เกิดมาจนถึงหนูอายุ สิบสาม ปีเนี่ยนะพ่อแม่ของหนูผู้ปกครองของหนูเนี่ยหรือผู้มีอำนาจปกครองบุตรนะสามารถที่จะล็อกอินเข้าไปในชื่อของตัวเอง อย่างเช่น Magrood ล็อกอินเข้าไปในชื่อของตัวเอง แล้ว Magrood สามารถเลือกถ้าลูกเรายังไม่ครบ สิบสาม นะคะ เราล็อกอินเข้าไปในชื่อเราเอง แล้วก็เขียน agera som ombud นะคะ คือทำหน้าที่เป็นตัวแทนทำหน้าที่เป็นตัวแทนแล้วเราก็เลือกชื่อลูกของเรานะคะ โอเค อ่าเขาบอกว่ามีกรณียกเว้นให้ค่ะนะคะ เขาบอกว่า I vissa fall kan du få tillgång till din journal innan du fyller sexton år ในบางกรณี ในบางกรณี คุณสามารถที่จะเข้าถึงบันทึกประวัติไข้ของคุณได้ก่อนอายุ สิบหก ปีนะ บางกรณีมาดูซิว่ากรณีไหน Då behöver du genomgå en särskild mognadsbedömning ก่อนจะเข้าไปดูได้นี่นะคะ ต้องต้องมีการประเมินวุฒิภาวะแบบพิเศษนะคะ คือเขาคิดว่าเรามีวุฒิภาวะเด็ก สิบสาม มีวุฒิภาวะมากพอ ที่จะจัดการเรื่องนี้เองได้โดยไม่ให้พ่อแม่รู้ แต่ระหว่าง สิบสามถึงสิบห้า เนี่ย ไม่มีวุฒิภาวะมากพอที่จะอ่านบันทึกประวัติไข้ตัวเองนะคะ ไม่รู้ใช้ตรรกะส่วนไหน โอเคนะคะ จะต้องมีการประเมินวุฒิภาวะของคุณก่อนนะ ก่อนที่จะให้คุณอ่านประวัติไข้ของตัวเองนะคะ อ่าเขาบอกว่าเขาบอกว่า tala med verksamhets tala med verksamhetschefen för den mottagning du vårdas på นะคะ ถ้าต้องการถ้าต้องการอ่านประวัติไข้ของคุณต้องการการประเมินวุฒิภาวะเนี่ยว่ามากพอหรือเปล่าเนี่ยนะคะ เพียงพอไหมให้คุยกับหัวหน้า หัวหน้าสถานพยาบาล หัวหน้าคลินิกที่ที่คุณอ๋อที่คุณเข้ารับการรักษาที่คุณได้รับการดูแลนะคะ ที่ดูแลคุณอยู่ ดูแลเคสของคุณอยู่นะ I undantagsfall kan dina föräldrar eller vårdnadshavare få tillgång till hela eller delar av din journal när du är mellan tretton och femton år. Undantagsfall เวลาที่อ่านกฎหมายนะคะ ให้มองหาคำนี้ค่ะคำว่า undantag undantag แปลว่าข้อยกเว้นนะคะ ข้อยกเว้น มาบวกกับ fall fall แปลว่าเคสหรือหรือกรณีนะคะ undantagsfall ในบางกรณีนะคะ บางกรณีก็จะมีข้อยกเว้นอยู่นะคะ มันจะมีข้อยกเว้นอยู่นะบางกรณีนี้นะคะ พ่อแม่ของคุณหรือผู้มีอำนาจปกครองบุตรเนี่ยนะ สามารถที่จะเข้าถึงบันทึกประวัติไข้ของคุณได้บางส่วนหรือทั้งหมดก็ได้ ในขณะที่คุณอายุ สิบสามถึงสิบห้า ปี ขอบคุณนะคะ ที่มีข้อยกเว้นให้นะคะ Då är det verksamhetschefen på den mottagning som det gäller som ska godkänna det tillsammans med dig กรณีเช่นนั้นนะคะ กรณีเช่นนั้น ถ้าต้องการใช้สิทธิ์ข้อยกเว้นตรงนี้เนี่ยนะ ถ้าต้องการใช้สิทธิ์ข้อยกเว้นตรงนี้เนี่ยนะคะ เด็กนะคะ เด็กกับหัวหน้าสถานพยาบาล หัวหน้าคลินิก หัวหน้าสถานพยาบาลเนี่ยนะ จะต้องอนุมัติค่ะ ต้องอนุมัตินะคะ ซึ่งมองในแง่ดีก็คือว่าเขาคงหวังดีกับเด็กนะคะ ไม่ไว้ใจผู้ปกครองค่ะ อันนี้พูดเล่นนะคะ หวังดีเด็ก หวังดีกับเด็ก ให้เด็กแบบรู้สึกว่าตัวเองมีอำนาจในชีวิตของตัวเองมากขึ้น แต่สำหรับเด็กพิเศษเนี่ยคืออ่าเด็กพิเศษบางบางกลุ่มเนี่ยนะคะ พัฒนาการเขาจะช้ากว่าเด็กทั่วไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ เช่น ออเดียหัวเดียสมาธิสั้น แต่บางบางคนเนี่ยพัฒนาการเขาไปเร็วกว่านะคะ ไอ คิว สูง สูงกว่าเด็กทั่วไปก็มีแล้วแต่กรณีนะคะ แต่ว่าออกกฎหมายเขาออกมาแบบนี้ โอ้ขอบคุณมากค่ะ น้องแอม น้องแอมบอกแปะลิงก์ที่เขาส่งเรื่องเข้าถามรัฐสภา และทางรัฐมนตรีเขาตอบไว้ขอบคุณมากค่ะ น่าสนใจมากนะคะ อ่า ต่อไปน้องแอมอัปเดตมาก เป็นคนที่อัปเดตมาก Magrood เพิ่งมาสะดุ้งตอนที่ลูกตัวเองจะอายุ สิบสาม แล้วไม่ได้สะดุ้งเองด้วยนะ ไปประชุมกับหมอแล้วก็พ่อของเขาถาม พ่อของเขาถามหมอว่า เอ่อ พวกเราจะอ่านประวัติไข้ของลูกได้ถึงแค่อีกไม่กี่เดือนนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วจะทำยังไงต่อนะคะ โอเค ต่อไป undantagsfall กรณียกเว้นได้แล้วเนาะ ก็คือว่าถ้าพ่อแม่ พ่อแม่ของเด็กนะคะ อยากจะอ่านกรณีที่เด็กอายุระหว่าง สิบสาม ถึง สิบห้า นะคะ ถ้าเราอยากจะมีสิทธิ์เข้าไปอ่านบันทึกประวัติไข้ของลูกเพื่อตัวลูกไม่ใช่เพื่อเพื่อประโยชน์ของเรานะคะ เพื่อตัวลูกเนี่ยนะคะ ก็ให้คุยกับหัวหน้าสถานพยาบาลนั้นๆนะคะ หัวหน้ากับลูกของเราจะอนุมัติให้ได้หรือไม่ได้นะคะ จะเป็นคนอนุมัติ อ่า ตืดตืดตืด อ๋อ Hen kan godkänna det själv om det finns medicins, medicinska hinder som gör att du inte kan ta beslut. อ่ะเขาบอกว่าถ้ามันมีอุปสรรคทางการแพทย์ หมายความว่าถ้ามันมีข้อขัดข้องทางการแพทย์ที่ทำให้หนูเนี่ยหรือเด็กไม่สามารถที่จะตัดสินใจเองได้เนี่ยนะคะ หัวหน้าสถานพยาบาลสามารถที่จะอนุมัติให้ผู้ปกครองเข้าไปดูได้เองเลยได้เองโดยไม่ต้องรอความเห็นของเด็กนะคะ โอเคนะ ถ้ามันมีเหตุผลทางด้านการแพทย์นะคะ มีอุปสรรคทางด้านการแพทย์ที่เด็กไม่สามารถตัดสินใจเองได้ โอเค นอกจากนี้เรื่องของยา เรื่องของยา läkemedelskollen อันนี้บริการนี้ Magrood ไม่เคยใช้นะคะ แต่น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับยาว่าไม่แน่ใจว่าเป็นการใช้ยาอะไรบ้างหรืออะไรไม่รู้นะคะ แต่รู้แต่ว่าเป็นเรื่องยานะ เขาบอกว่าจะสามารถ อ๋อ ใช่ สามารถ คุณสามารถล็อกอินแล้วก็อ่านเกี่ยวกับเรื่องยาที่คุณใช้นะคะ แล้วก็เรื่องใบสั่งยาต่างๆได้ที่ที่เว็บไซต์นี้แต่ต้องรอให้ สิบแปด ก่อนนะคะ สิบแปด ถึงจะเข้าไปได้นะคะ เกี่ยวกับในส่วนของยาเนาะเช็คอีกทีหนึ่ง Du kan logga in och läsa om dina läkemedel och recept via elva sjuttiosju Vårdguidens e-tjänster. Nej, du kan inte logga in förrän du fyllt arton år. ก็คือถ้ายังไม่ สิบแปด ปีไม่สามารถที่จะล็อกอินเข้าไปได้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องยา โอเค ก็มีเท่านี้ค่ะ เป็นกฎหมายที่ Magrood แปลกใจมากค่ะว่าคิดยังไงนะคะ สงสัยจะต้องตามลิงก์น้องแอนไปอ่านนะคะว่าเขาคิดอย่างไรนะคะ ยังไงก็ฝากคุณพ่อคุณแม่หรือใครที่มีลูกมีหลานอายุ สิบสาม ปีขึ้นไปหรือใกล้ สิบสาม ปีขึ้น ใกล้ สิบสาม ปีนะคะ เด็กเขาต้องล็อกอินเข้าไปเองนะคะ เตรียมไว้ถ้าเรายังไม่ได้ ถ้าเด็กยังไม่มี BankID หรือว่า Freja ไอ ดี Plus เนี่ยนะคะ ควรที่จะจัดหาเนาะเพื่อการนี้เนาะเผื่อมีเหตุฉุกเฉินเผื่อจะต้องจองเวลาเผื่อจะต้องทำอะไรติดต่อกับสถานพยาบาลจะได้ดำเนินการได้ อืม อืมอืมอ๋อขอบคุณมากค่ะน้องแอมน้องแอมบอกว่ามันมีเรื่องของ ungdomsmottagning มาเกี่ยวด้วยอะค่ะ อายุ สิบสามถึงสิบห้า คือลูกไปหาหมอได้โดยพ่อแม่ไม่ต้องรู้ ถ้าลูกไม่อยากบอก อันนี้เข้าใจเข้าใจอยู่นะ ตรงนี้เข้าใจอยู่ค่ะ ท่อนแรกเนี่ย เข้าใจ อืม ว่า kontakta เพราะว่าเด็กอายุ สิบสาม ปีสามารถที่จะติดต่อกับคลินิกเยาวชนได้เองนะคะ คลินิกเยาวชนที่จะดูเรื่องเกี่ยวกับเรื่องทางเพศ เรื่องยาคุมกำเนิดเรื่องอะไรอย่างนี้นะคะ ขอบคุณน้องแอมมากค่ะทำให้กระจ่างมากขึ้นนะคะ ถ้าลูกไม่อยากบอก พ่อแม่ไม่ต้องรู้ อืม อืม อันนั้นเป็นเป็นเป็นเหตุผลหลักเลยใช่ไหมคะน้องแอม ดีมากดีมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะน้องแอมที่มาอ่าที่มาแชร์ข้อมูลนะคะ จะได้เข้าใจเหตุผลค่ะว่าทำไมทำไมนะคะ ถ้าเรามองเหรียญทั้งสองด้าน มองเหรียญทั้งสองด้าน แล้วเราจะเข้าใจระบบของเขามากขึ้น เข้าใจมากขึ้นนะคะ โอเค มีอารมณ์ได้ แต่ถ้าฟังเหตุผลแล้วเออเหตุผลเข้าท่า ใช่ สมเหตุสมผล ยอมรับแล้วไปต่อนะคะ ส่วนของ Magrood ก็คือจะต้องติดต่อกับสถานพยาบาลหรือว่าคิดว่าคุยกับลูกได้นะคะ คุยกับลูกได้ แล้วก็ขอขอเขาว่าขอให้มีสิทธิ์เข้าไปอย่างน้อยขอแบบว่าสั่งยาเพิ่มให้ลูกเงี้ยค่ะ หรือว่าให้เขาฝึกเองก็ได้ เดี๋ยวลองคิดดูก่อนนะคะ โอเค โอเค เดี๋ยวอ่านอีกทีนึงนะคะ ที่น้องแอมเขียนให้น้องน้องแอมบอกว่ามันมีมันมีเรื่องของคลินิกเยาวชนนะคะ ungdomsmottagning นะคะสำหรับเด็กอายุ สิบสามถึงสิบห้า คือลูกไปหาหมอได้โดยพ่อแม่ไม่ต้องรู้ ถ้าลูกไม่อยากบอกนะคะ อันนี้เป็นสิทธิ์ที่หนูๆควรควรรู้ไว้ด้วยนะคะ ถ้ามีอะไรติดต่อหมอเองได้ โอเคนะ สิบสาม ปีขึ้นไป แล้วเดี๋ยวมาไลฟ์กันอีกรอบนะคะ ไลฟ์ต่อไป โอ้ น้องแอมบอกในลิงก์มีบอกเลยค่ะ เพราะเขาดูเรื่องสิทธิส่วนบุคคลของเด็กนะคะ เขาดูเรื่องสิทธิความเป็นส่วนตัวของเด็ก ให้สิทธิเด็กเยอะมาก ขอบคุณมาก ขอบคุณมากค่ะ ใครที่สนใจอ่านรายละเอียดเข้าไปอ่านในลิงก์ เข้าไปอ่านในลิงก์ที่น้อง น้องแอมแปะให้เลยนะคะ อ่า แต่แม่ก็อยากรู้ทุกอย่าง <laughs> เข้าใจ เข้าใจหัวอกคนเป็นแม่นะคะ ตอนนี้ทางบ้าน ทางบ้านทางนี้ยัง ยังพอคุยกันได้ ตอนนี้ลูกลูก <laughs> ยังบอก จะบอกขอดูหน่อยนะ แต่เราไม่รู้ว่าเขาจะอนุญาตให้เราดูนานเท่าไหร่เนาะ อันไม่รู้เขาจะอนุญาตให้เราดูนานเท่าไหร่นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วถ้ามองอีกแง่นึงเนี่ย เขาก็สอดคล้องกันเนาะ คือที่นี่เขา เขาเลี้ยงเด็กมาตั้งแต่เด็กจำได้ใช่ไหมคะ ที่ว่า อ่า จำได้ไหม ไลฟ์ที่แล้วเนี่ย Stop min kropp นะคะ ที่บอกว่า หยุดนะนี่ร่างกายหนูนะคะ ที่เขาสอนเด็กตั้งแต่ ตั้งแต่เล็กๆเลยว่านี่ร่างกายของฉันนะคะ ถ้าฉันไม่อยากให้ใครแตะ เนี่ยก็แตะไม่ได้นะคะ สอนให้เด็กรักษาสิทธิ์ สอนให้เด็กรู้ถึงสิทธิ์ของตัวเองนะคะ Stop min kropp นะคะ แล้วพอเขาโตขึ้นนะคะ เรื่อง เรื่องการรักษาพยาบาลเรื่องอะไรของเขาก็คงเข้าข่ายนี้เป็นอีกสเต็ปหนึ่งค่ะ เบอร์ใหญ่ขึ้น เบอร์ใหญ่ขึ้นนะคะ พ่อแม่ก็ต้องถอยออกมาเนาะ แล้วมีอะไรอีกเรื่อง Stop min kropp อืม แล้วอีกอย่างหนึ่งพูดอันนี้นะ เรื่อง Stop min kropp เนี่ยนะคะ ไม่ใช่เฉพาะเด็กอย่างเดียว แถม แถมนิดนึงนะคะ แถมนิดนึงกระซิบเบาๆ ว่า เรื่องเกี่ยวกับการทำแท้งนะคะ คือเป็นสิทธิ์ของผู้หญิงนะคะ เป็นสิทธิ์ของผู้หญิง เพราะมันเป็นร่างกายของผู้หญิง ผู้ชายมาบังคับไม่ได้นะคะ บังคับให้ผู้หญิงทำแท้งไม่ได้นะคะ อันนี้แจ้งให้ทราบไว้ แจ้งให้ทราบไว้นะคะ ว่ามันเป็นร่างกายของเรานะคะ ร่างกายของเรา เรามีสิทธิ์ในร่างกายของเรา โอเค วันนี้พอเท่านี้ ไลฟ์นี้พอเท่านี้ อาจจะมาเจอกันอีกรอบเกี่ยวกับเรื่องงานว่าจะทำงานที่รัก แต่โอกาสทำงานน้อย คือเป็นงานแบบไม่ไม่ใช่งานประจำ หรือจะทำงานประจำที่ไม่ใช่งานที่เรารักดีนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะว่ามีภาระทางบ้านที่จะต้องส่งเสียคนทางเมืองไทย จะเลือกทางไหนดี ถ้าใครสนใจอยากจะแชร์ประสบการณ์เรื่องนี้ กดติดตาม กดติดตาม เพจไว้เลยนะคะ แล้ว แล้วเราจะมาคุยกัน มาแชร์ประสบการณ์กัน ลาละ ลาหลายรอบแล้ว ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ